เกษตรกรมิติใหม่ปลูกสับปะรดแซมร่องมะพร้าวน้ำหอม สวนมะพร้าวน้ำหอมออร์แกนิก บนเนื้อที่ 40 ไร่ ของนายกิติศักดิ์ พูนสิน อายุ 50 ปี เจ้าของสวนปุณิกา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเขาแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ปลูกมะพร้าวน้ำหอมแบบอินทรีย์ บริเวณร่อง มีการเลี้ยงชันโรง และผึ้ง เพื่อผลิตน้ำหวาน ปลูกหญ้าต่างเหรียญ มีประโยชน์ช่วยคลุมดิน มีใบบัวบกสามารถเก็บขายเสริมรายได้ โดยยึดหลักตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้อย่างมีประโยชน์คุ้มค่า ที่ร่องสวนระหว่างมะพร้าวนำสับปะรดที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มาทดลองปลูก มีน้ำตามร่องสวนหล่อเลี้ยงตลอดเวลา หลังจากปลูกรุ่นแรก พบว่าให้ผลผลิตโตดีมีคุณภาพ รสชาติติดหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย มีเอกลักษณ์คือไม่กัดลิ้น ผลโตมีน้ำหนักดี และยังเป็นที่ต้องการของลูกค้า จำหน่ายทางออนไลน์ 6 ลูก ราคาประมาณ 200 บาท และตามตลาดนัดช่วงวันหยุด นายกิติศักดิ์ พูนสินเจ้าของสวนปุณิกาเปิดเผยว่า เดิมที่ตรงนี้เคยเป็นที่นามาก่อน และได้พัฒนากลายมาเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม ใช้พื้นที่ว่างระหว่างต้นมะพร้าวห่างกัน 6 เมตร ปลูกพืชแซม สอดคล้องตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ให้ปลูกพืชหลายอย่างผสมผสานกัน จึงลองศึกษา พบว่าสับปะรดมีศักยภาพที่ปลูกได้ และยังเป็นสินค้า GI ของราชบุรี ไปนำพันธุ์มาจากอำเภอบ้านคา ปลูกได้ประมาณ 15 เดือน ทำให้ผลขนาดใหญ่พอสมควร มีเอกลักษณ์ไม่กัดลิ้น รสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย รอให้สุกมากจะมีรสชาติดีเนื้อสอง ความฉ่ำน้อยกว่าเนื้อหนึ่งนำไปแปรรูปอาหารได้เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน แกงคั่ว บาร์บีคิว และเมนูอาหารอื่นๆได้ด้วย
ตอนนี้เราก็จะขายออนไลน์ แล้วก็มีไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดริมน้ำที่ราชบุรีครับ
ก็ขายได้นะ
ขายได้ครับ
เห็นว่าที่นี่เลี้ยงชันโรงกับแตนเบียนนี่มันให้ข้อดียังไงคะ
ชันโรงกับผึ้งแล้วกันนะฮะพูดรวมกันเลยชันโรงกับผึ้งเนี่ยเขาจะช่วยในการผสมเกสร ปกติถ้าสวนทั่วไปเนี่ยมะพร้าวจะดกรอบๆเพราะมีลมมาพัดทำให้เกสรเนี่ยผสมกันง่าย แต่ถ้าเป็นอยู่กลางๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยดกเท่ากับริมๆวิธีการแก้ไขคือเราเลี้ยงชันโรงแล้วก็เลี้ยงผึ้งเนี่ยเขาจะช่วยในการผสมเกสรให้ดกมากขึ้นครับ ส่วน แตนเบียนที่เรามีการปล่อยนะครับอันนี้จะช่วยในเรื่องของ หนอนหัวดำที่มากินใบ ครับ
นำไปแปรรูป
มะพร้าวเราก็นอกจากขายผลสดแล้วเนี่ยบางส่วนแล้วเนี่ยเรามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองนะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อันนั้นใช่ไหม
บรรจุขวดยี่ห้อปูนิกา
ครับ
นะครับโดยเราไม่ใส่ สารปรุงแต่งแต่อย่างใดก็คือน้ำสดๆเลย
ก็คือทั้งหมดนี้เป็นเกษตรอินทรีย์
นะครับ เกษตรอินทรีย์ครับแล้วก็เราก็ตรวจรับรองเกษตรอินทรีย์เรียบร้อยแล้วครับ
เห็นว่าในสวนก็ยังมีการปลูก พืชล้มลุก
มีพืชตัวอื่นอีกครับก็จะมีกาแฟทับทิม ใบเหลียงเราก็ปลูกเราทดลองฮะส่วนมากเราทดลองดู อันไหนที่เรามั่นใจเราก็ปลูกเยอะหน่อยอย่างสับปะรดเนี่ยเราปลูกทั้งหมด24ร่อง24ร่องก็ประมาณ1 ใน 3ของสวนนะครับแล้วก็กาแฟเนี่ยปลูกไป10ร่อง แล้วก็มีพวกมะนาวทับทิม หลายอย่างครับ
ทุกอย่างก็ได้ผลผลิตหมด
ก็ตอนนี้ก็ เราเพิ่งปลูกแค่ปี2ปีนะฮะก็จะมีสับปะรดเนี่ยให้ผลผลิตแล้ว
การปลูกจะขยายพันธุ์โดยยอดของต้นเก่ามาปลูกข้างๆ จุดที่เคยปลูกไว้เดิม ไม่ต้องซื้อพันธุ์มาเพิ่มเติม บางต้นจะมีหน่องอกออกมา ก็ขุดมาปลูกใหม่ได้อีก ขายผ่านระบบออนไลน์ และมีไปเปิดท้ายที่ตลาดริมน้ำราชบุรี ขายดีมีลูกค้าสนใจ นอกจากนี้ยังเลี้ยงชันโรงกับผึ้งช่วยเรื่องการผสมเกสร มีลมพัดทำให้เกสรผสมง่าย จึงนำชันโรงและผึ้งเข้ามาช่วยในการผสมเกสรให้ผลผลิตมะพร้าวดกมากยิ่งขึ้น ส่วนแตนเบียนที่มีการปล่อยไว้จะช่วยเรื่องการทำลายหนอนหัวดำที่มากินใบมะพร้าว ซึ่งนอกจากจะขายมะพร้าวผลสดแล้ว ยังนำมาแปรรูปเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมบรรจุขวด ยี่ห้อปุณิกา โดยจะไม่ใส่สารปรุงแต่งแต่อย่างใด จะใช้น้ำมะพร้าวสดๆนำมาบรรจุขวด ถือว่าเป็นพื้นที่การปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ มีการตรวจสอบพื้นที่ผ่านการรับรองเรียบร้อย การปลูกสับปะรด 24 ร่องประมาณ 1 ใน 3 ของสวน และยังมีมะนาว ทับทิม พริกไทย ใบเหลียง รวมทั้งพืชอีกหลากหลายชนิด ทยอยให้ผลผลิตแล้ว ส่วนมะพร้าวน้ำหอมใช้ระยะการตัดลูกประมาณ 20 วันได้ผลผลิตต่อครั้งประมาณ 6,000 ลูก ราคาขึ้นลงตามกลไกของตลาด ถือเป็นพืชหลัก และยังมีสับปะรดและพืชอีกหลายชนิดที่เป็นพืชรอง ช่วยเสริมครอบครัวมีรายได้ตลอดทั้งปี สุขภาพร่างกายยังปลอดภัยจากการไม่ใช้สารเคมีอีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาวิธีการปลูก สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 088 828 3936 และ 087 4422455 ค่ะ